สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ สวัสดี Defensive and Aggressive Investor นักลงทุน VI เชิงรับเด่น เชิงรุกเน้นๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดจะได้รับประโยชน์ต่อจากเรานะครับ ก็วันนี้มี FC ท่านได้ขอ SCGP เข้ามานะครับ ซึ่ง SCGD นั้นได้วิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน SCGP นั้นก็จะได้นำเสนอแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับเป็นบริษัทลูกของนะครับปูนซีเมนต์ไทยนะครับ SCC แล้ววันนี้นะครับมันมีจุดที่เราควรจะพิจารณาร่วมกัน มีประเด็นไหนบ้างนะครับ เราก็ไปดูในส่วนของ ข้อมูลบริษัทนะครับภาพรวมนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดแล้วก็ดูตามไปด้วยนะครับ ในส่วนของภาพรวมนั้นเราก็จะไปดูว่าราคาพาเท่าไหร่ทุนจดทะเบียนอะไรยังไงเท่าไหร่เต็มหรือไม่เต็มนะครับ เราก็จะไปดูนะครับ ตรงเนี้ยนะครับทุนจดทะเบียน 4,500 ล้านนะครับ ก็ ชำระยังไม่เต็มนะครับ ก็คือ ผู้ถือหุ้นก็ยังเป็นหนี้บริษัทอยู่ประมาณ 300 กว่าล้านนิดๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสัดส่วน นะครับนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่านะครับเรา อันนี้เราพึงพอใจละนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับข้อมูล คราวนี้เราดูภาพรวมแบบย่อๆไปแล้วนะครับ เราก็ ดูในสัดส่วนของผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ หรือว่า free float นะครับ ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็อาจจะมีความสนใจนะครับ ว่า มันถึงเวลาหรือยังอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะพิจารณาหลายๆประเด็นนะครับ เราไปดูในส่วนของ Fact Sheet กันก่อนนะครับ ในส่วนของ Fact Sheet นั้นนะครับ เรามาดูว่าลักษณะธุรกิจของ SCGP นั้นเป็นยังไงนะครับ เป็น SCG Packaging นะครับจำกัดมหาชนนะครับแพ็กเกจตรงนี้นะครับทำให้เรา รู้นะครับว่าเขาจะทำอะไรนะครับ เป็น Holding Company นะครับ ก็คือ SCGP เนี่ยก็ไปลงทุนในบริษัทลูกนะครับ บริษัทสยามคราฟต์นะครับ แบ่งออกเป็น 3 สายธุรกิจหลักนะครับ สายบรรจุภัณฑ์นะครับ สายธุรกิจเยื่อนะครับ กระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ธุรกิจ รีไซเคิลนะครับ รีไซเคิลราคา IPO เมื่อปี 63 เห็นไหมครับ หุ้น IPO ที่บอกว่า 99.99% ไม่แนะนำสำหรับ นักลงทุนมือใหม่ หรือนักลงทุนในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ 35 บาท ปัจจุบันเหลือ 14 17 บาทอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เรามาพิจารณาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ยิ่งถ้าใครนะครับไปรับในช่วงต้นๆที่ราคาขึ้นไป 50-60 บาทเนี่ยนะครับ มันยิ่งหนักเลยนะครับ ลงมา 17 บาทเนี่ยนะครับ ได้รับปันผลแค่ กระพีกนิดเดียวเองนะครับ คือปีหนึ่งก็ 55 สตางค์อย่างเงี้ยนะครับ 60 สตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า 60 บาทเนี่ย นะครับ ได้รับปันผล 6 บาทต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ก็คือ 10% นะครับ แต่ พอได้รับปันผลนะครับ 60 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยมันแค่ 1% เองนะเพื่อนๆนะครับ จึงไม่แนะนำสำหรับ มือใหม่นะครับ หรือว่าพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยสำหรับหุ้น IPO นี่ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ ปี 2563 มาหา 67 ก็ 4 ปี มาหา 68 ก็ย่างเข้าปีที่ 5 นะครับ ความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันก็ยังอ่อนอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ นะครับเราคุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับ เสร็จแล้วพอราคาปรับตัวลงมาขนาดเนี้ยมันมีความน่าสนใจแล้วนะครับ เราก็ลองมาพิจารณาด้วยกันนะครับ ราคาพานะครับ 1 บาท เราไปดูในเรื่องของนะครับผู้ถือหุ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้บริหารอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาจากสายปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ถือหุ้นเยอะมาก 72% นะครับ ก็จะมีเรื่องของทุนรัตดาวันจำกัดอย่างเงี้ยนะครับ สำนักงานประกันสังคมนะครับ พวกบริษัทกองทุนต่างๆใหญ่ๆนี่ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ กองทุนวายุภักษ์อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของนะครับผู้ถือหุ้น นะครับใหญ่ 10 ลำดับแรกนะครับ อันนี้ก็ผู้บริหารนะครับ เพื่อนๆก็ดูรายชื่อรู้จักใครบ้างนะครับ ที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อนๆก็สามารถพิจารณาการลงทุนได้เลยนะครับ แล้วเราไปดูสุขภาพหุ้นของ SCGP กันบ้างนะครับ Packaging ตัวเนี้ยนะครับหุ้น Packaging ตัวเนี้ยผ่านเกณฑ์ไหม ในส่วนของอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงิน นะครับ ผมร้องขอ 2 เท่าขึ้นไปนะครับ ปี 65 ถือว่าโอเคเลยนะครับ 1.8 แต่ปัจจุบัน 6667 เนี่ยนะครับ ถือว่าตกกระป๋องนะครับ ไม่ถึง 2 เท่า นะครับ ไม่ถึง 2 เท่า อันนี้คือตกเกณฑ์เรื่องของพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวย มันก็จะเหลือแค่พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกกับพอร์ตเก็งกำไรอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาพิจารณานะครับขณะพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ย มันก็ต้องสัก 1.4 1.5 เท่าเลยนะครับ ถ้า 0.08 เนี่ยอาจจะพิจารณาเรื่องของ เรื่องของ debt นะครับ debt นะครับ of total asset นะครับหรือ to total asset อีกทีหนึ่งว่าถ้าหนี้สินนะครับไม่เกิน 60% ของ total asset เนี่ยอาจจะพิจารณาลงทุนได้ระยะสั้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าระยะกลางไม่ได้ละพอร์ตนักลงทุนไอเชิงรุกฉะนั้นแล้วก็จะเหลือแค่พอร์ตเก็งกำไรนะครับเพราะว่า CR เนี่ยต่ำกว่า 2 ไปเยอะมากนะครับต่ำกว่า 1 ด้วยจากตรงนี้นะครับถ้าเราจะพิจารณาให้ละเอียดเราก็ต้องไปดูข้างบนว่ามีเจ้าหนี้การค้าเนี่ย นะครับเยอะไหมจะทำให้อัตราส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 1 กว่าเป็น 2 เป็น 3ไหมอย่างนี้นะครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเห็นไหมครับปี 65นะครับต่ำกว่า 1 เยอะพอสมควรนะครับ 0.6 นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ยังต่ำกว่า 1 อยู่เรื่องของ DE ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับต่ำกว่า 1 อยู่นะครับแต่ในส่วนของสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยนะครับอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ ผู้บริหารทำอะไรอยู่ไม่ทราบนะครับอันนี้ก็เราก็ต้องไปดูว่าวงจรเศรษฐกิจโลกวงจรของแพคเกจจิ้งเนี่ยสู้กันดุเดือดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของงบการเงิน 5 ปีบ้างเพื่อนๆกดเข้ามาที่ข้อมูลทางการเงินนะครับ เราดูพร้อมๆกันนะครับข้อมูลทางการเงินเราจะไปดูว่า 5 ปีมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ 4-5 ปี อันนี้ก็ นะครับเพื่อนๆดูข้อมูลตรงนี้นะครับ4บรรทัดแรกเนี่ยสุขภาพ ของหุ้นตัวนี้นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยถ้าเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเนี่ยถือว่าบริหารยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็นะลดลงจากปี 65นะครับลงมาลงมาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็อาการน่าเป็นห่วงอยู่นะครับในส่วนของสุขภาพของหุ้นตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะดูในส่วนของเจ้าหนี้การค้าเพื่อจะไปดูว่า CR เนี่ยนะครับจาก 0.88 เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1 เป็น 2 ได้ไหมนะครับเราแวะกลับไปดูนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เลยมา ในส่วนตรงเนี้ยนะครับเราดูประกอบนะครับว่าCR ratio นะครับ current ratio สภาพคล่องเป็นยังไง หนี้สินหมุนเวียน ทรัพย์สินหมุนเวียนนะครับ 54,000 กว่าล้านนะครับ ส่วนเจ้าหนี้การค้านะครับจะอยู่ที่ 14,500 กว่าล้านนะครับ แล้วหนี้สินหมุนเวียนนะครับตรงเนี้ยนะครับ ก็คือ 61,900 กว่าล้านเราเอาไปลบออกนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ 48,000 นะครับ 48,000 ก็คือ 48,000 ล้านนะครับ เวลาเราเอา 54,000 กว่าล้านเนี่ยตั้งนะครับก็ถือว่าเกิน 1 อยู่นะครับเกิน 1 อยู่เมื่อกี้เราดู 0.0 0.88 ใช่ไหมครับเราเอา 54,000 นะครับ 5422 หารด้วย 48,000 ล้านนะครับเอาถ้วนๆนะครับ ก็จะได้ที่ 1.12 ก็ยังไม่ถึง 1.5 นะครับอันนี้มินเมก็หมายความว่าเอาตัวรอดไปวันๆนะครับก็คือเอาตัวรอดไปเป็นปีบัญชีนะครับรอบปีบัญชีนี้ก็เอาตัวรอดได้อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของถ้าเป็นหนี้สินทั้งหมดเลยรวมหนี้สินทั้งหมดเราเอา 14,000 เนี่ย500เนี่ยไปลบออกนะครับไปหักออกจาก 90,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 70,000 กว่าล้านนะครับ เราตีไว้ 78,000 ก็แล้วกันง่ายๆนะครับ 70,000 กว่าล้านนะครับในส่วนตรงเนี้ยนะครับ ก็ทำให้นะครับในส่วนของ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.97 อย่างนี้นะครับเขาคำนวณมานะครับ อันนี้คือตามตรงนี้นะครับ ในส่วนของงบการเงิน 5 ปีนะครับเมื่อกี้เราไปดูนะครับ CR ก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็น 1.12 นะครับ จาก 0.88 นะครับก็เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งแต่ว่า เอาตัวรอดแค่ปีต่อปีนะครับเราก็ต้องติดตามชมนะครับว่าปีต่อปีปีต่อไปจะดีขึ้นไหมนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบหุ้น SCGP นะครับเรามาดู 9 เดือนแรกเทียบกับนะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับรายได้รวมนะครับแสนกว่าล้านนะครับ120,000 140,000แล้วก็130,000 drop ลงมานะครับปีนี้ 9 เดือนก็อยู่ที่ แสนนิดๆนะครับก็อาจจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา130,000 140,000ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราเอาไปหาร3นะครับ 30,000 กว่าล้านนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ130,000อย่างนี้นะครับอันนี้คือประมาณการเฉยๆนะครับยังไม่ใช่ความจริงนะครับเราดูกำไรสุทธินะครับจาก 8,000 กว่าล้านนะครับ IPO ปี 63 ปีต่อมา 8,000 กว่าล้าน work เลยนะครับ work เลย แล้วปีต่อมานะครับ drop ลงไปเยอะพอสมควรนะครับหายไป 2,000 2,400 2,500 ล้านนะครับ แล้วปีต่อมาก็ drop ลงอีกนะครับปีนี้ก็ลดลงไปอีกก็หมายความว่าไม่เติบโตนะครับไม่เติบโตเนี่ยเราดูจากสัดส่วนรายได้เพิ่มขึ้นแต่ไม่เติบโตนะครับรายได้เพิ่มขึ้นจาก 120,000นะครับ เห็นตรงเนี้ยนะครับรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 140,000แต่ทำไมตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย 8,000 กว่าล้านนะครับบาท93 สตางค์ต่อหุ้นแต่ตรงนี้ทำไมเป็น นะครับบาท35นะครับแสดงว่ามีในเรื่องของหนี้สินแล้วก็ภาระนะครับหรือ การลงทุนแล้วมันมีค่าใช้จ่ายสูงอย่างนี้นะครับรวมต้นทุนและค่าใช้จ่ายเพื่อนๆลองดูขนาดนี้เลยนะครับจากที่รายได้เพิ่มขึ้นนะครับค่าใช้จ่าย นะครับ ปี 64 65 อย่างเงี้ยนะครับเราเทียบกันนะครับมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับอันนั้นตรงเนี้ยจึงทำให้กำไรสุทธิตรงนี้ drop ลงไปนะครับ คราวนี้ก็เราดูจากตรงเนี้ยนะครับมันไม่ใช่หุ้นเติบโตนะครับอยู่ในช่วงภาวะที่เพิ่งเข้ามาก็ถดถอยนะมันก็ต้องรอการฟื้นตัวนะครับจาก สภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะครับเราดูจากตรงเนี้ยนะครับรายได้อาจจะขยับขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าไม่โตนะครับจากปี 63-64 เนี่ยที่ IPO เข้ามาอยู่ที่ 120,000แล้วขยับขึ้นมาเป็นประมาณ 130,000 140,000เนี่ยครับรายได้โตแต่กำไร drop ลงนะครับรายได้โตกำไรสุทธิไม่โตกำไรต่อหุ้นไม่โตนะครับ growth ไม่มีนะครับ อันนี้ดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ ROE Return on Equity นะครับก็ นะครับผลตอบแทนที่กลับไปสู่ นะครับ ผู้ถือหุ้นนะครับผู้บริหารเนี่ยสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างปีเนี้ยปี 64 ใช่ไหมครับสร้างผลตอบแทนได้ถึง 8.94% แต่เอามาจ่ายปันผลแค่นิดเดียวเอง นะครับเอามาจ่ายปันผลแค่ 1.14% เองความมีน้ำใจเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าได้สัก 3% นะครับในปีนี้นะครับมันจะ work มากเลยแล้วเพิ่มขึ้นเป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 อย่างเงี้ยนะครับ แต่อันนี้หาได้ 8.94% เอามาจ่ายปันผลแค่ 1% นะครับมันอันนี้ผู้บริหารเรามองจากตรงนี้แล้วน้ำใจน้อยไปนะครับสร้างผลตอบแทน ได้เยอะนะครับแต่ว่าเอามาจ่ายปันผลน้อยก็สืบเนื่องมาจากค่าใช้จ่ายแล้วก็ เรื่องของ หนี้สินนะมันเยอะนะครับอาจจะมีเรื่องของภาระดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆหรือขยายธุรกิจแล้วแต่ปีต่อมาความสามารถ drop ลงนะครับก็จ่ายปันผลก็ยังอยู่ในระดับแค่ 1% นะครับถ้าเทียบจากราคาที่มันขึ้นไป69หรือ 70-80 บาทเนี่ยนะครับแล้วลงมาที่57เนี่ยปันผลไม่ได้เพิ่มนะครับเรามองเนี่ยก็คือปันผลเหมือนจะเพิ่มขึ้น 1.67 แต่ความจริงไม่ใช่นะครับเพราะราคาเนี่ยมัน drop ลงจาก69 บาทเนี่ยขนาด69 บาทจ่ายที่ 1% ตรงนี้มัน drop ลงมาเหลือ57 บาทนะครับเปอร์เซ็นต์ปันผลมันเลยสูงขึ้น ต้นทุนต่ำ นะครับผลตอบแทนจากเงินปันผลมันก็สูงขึ้นนะครับเทียบง่ายๆเลยนะครับระหว่าง69 บาทกับ57 บาท เพื่อนๆนะครับต้นทุนซื้อของมาขายเนี่ย5 บาท เอาไปขาย10 บาทเนี่ยเพื่อนมีกำไรอยู่5 บาทนะครับ ถ้าต้นทุนเพื่อน7 บาทนะครับ เพื่อนเอาไปขาย10 บาทเนี่ยกำไรของเพื่อนก็จะอยู่ที่แค่3 บาทเอง หมายความว่า ตรงเนี้ยนะครับราคาเขา69 บาทเขาจ่ายปันผล 1.14 นะครับจ่ายปันผล 1.14% ถ้า57 บาทเนี่ยจ่าย 1.67 เนี่ยแสดงว่าการจ่ายปันผลเนี่ยอาจจะ drop ลงนะครับถ้า ในอัตราราคา69 บาทถ้าใครเข้าตอน69 บาทเนี่ยจะไม่ได้ปันผลในระดับ 1.67 หรือใครต้นทุน70 บาทเมื่อกี้เราคุยกันอยู่ว่า ต้นทุนนะครับจาก35 บาทเนี่ยถ้าใครต้นทุนสูงเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ปันผลตรงนี้นะครับสมมติว่าขึ้นไป70 บาทเขาจ่ายปันผลอยู่ที่60 สตางค์ต่อหุ้น นะครับ60 สตางค์ต่อหุ้น นะครับ เราคำนวณแล้วผลตอบแทนได้เท่าไหร่นะครับไม่ถึง 1% นะครับไม่ถึง 1% แต่ถ้าจ่ายปันผล 70 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยนะครับราคาหุ้น 70 บาทได้ปันผล 1% ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับคนที่ต้นทุนในระดับนี้นะครับในระดับ 70 บาท ในระดับ 60 บาท ในระดับ 30-40 บาทนะครับ ปันผลได้นิดเดียวเองนะครับอันนี้ก็เราดูความรู้ความสามารถของผู้บริหาร หาเงินให้กับผู้ถือหุ้นได้ในระดับนะครับ 6-8% นะครับถือว่าดีล่างนะครับไม่ได้ดีมาตรฐานนะครับดีมาตรฐานต้อง 8-12% ขึ้นไป ROE เสร็จแล้วเรามาดูผู้บริหารว่ามีน้ำใจดีไหมผู้บริหาร ไม่ได้มีน้ำใจเยอะนะครับ มีน้ำใจนิดเดียวนะครับพอให้มันนั่นถ้าใครถือลงทุนนะครับโดยเฉพาะกองทุนวายุภักษ์หรือกองทุนรวมต่างๆอันนี้สายตาก็ถือว่า นะครับถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับถ้านำเงินของนักลงทุนมาซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ ไม่ได้พูดถึงผลตอบแทนเลยนะครับอาจจะมองเรื่องของส่วนต่างที่อาจจะขยับขึ้นไปในอนาคตนะครับถ้าลงทุนระยะยาวโอเคอยู่แต่ถ้าลงทุนระยะสั้นนะปันผลระดับนี้นะครับ อันนั้นก็ไม่ควรจะซื้อถือลงทุนนะครับถ้าเราเป็นนักลงทุนรายย่อยหรือว่าในฐานะที่เรานะครับเรียนเรื่องงบการเงินมาหุ้นที่จ่ายปันผลในระดับที่ต่ำกว่า 5% เนี่ยนะครับโดยเฉลี่ย 5 ปีเนี่ย นะครับไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวย แต่ถ้าเป็น growth stock นะครับจ่ายปันผลในระดับ 2% นะครับ 3% อย่างเงี้ยแล้วโตขึ้นในอัตรา 15-20% ต่อปีนะเงินปันผลโตขึ้นนะครับโตขึ้น 15-20% ต่อปี 30% ต่อปีนี่นะครับซื้อได้เลยนะครับสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยแต่ดูจากตรงนี้ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้ปันผลไม่ถึง 2.5% 2% ไม่ถึงเลยนะครับอัตราการเติบโตเนี่ยมองไม่เห็นรายได้โตนะครับกำไรไม่โตนะครับแล้วก็ความรู้ความสามารถของผู้บริหารไม่ได้ดีมากนะครับอยู่ในระดับดีล่างดีล่างนะครับแล้วเรื่องของ ราคาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราดูงบการเงินแล้ว ความสามารถของผู้บริหารเนี่ยนะครับถ้าดูจากราคาหุ้นมีแต่ drop ลง drop ลงเตี้ยลงเตี้ยลงอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือหุ้นแพงหรือถูก อย่างนี้นะครับอันนี้พิจารณาจากความสามารถของผู้บริหารถือว่าหุ้นแพง แต่ถ้าพิจารณาจากราคาเนี่ยเรามองแล้วลงมา17 บาทดูเหมือนถูกใช่ไหมครับเราอาจจะเก็บไว้ดูสัก100หุ้นหรือ1หุ้นนะครับ เข้าไปซื้อแบบเศษหุ้นอย่างนี้เอาไว้เฝ้าสังเกตการหรืออาจเรามีทุนเยอะอย่างนี้ระดับ10 ล้านอย่างเงี้ยเราอาจจะเก็บไว้ดูสัก100หุ้นพันหุ้นหรือหมื่นหุ้นอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้เข้าเก็บหลายๆไม้นะครับฉะนั้นถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับราคามันลงมาพอสมควรเลยต่ำกว่า1อันนี้ถือว่าถูกไหม นะครับก็ถ้าต่ำกว่า1ลงไปก็ถือว่าโอเคถูกนะครับแต่ว่าถ้าในมุมมองส่วนตัวนะครับอยากจะรอสัก15 บาทนะครับ15 บาท นะครับถ้า17 บาทเนี่ยคือเราอาจจะเก็บไว้ดู สักแล้วแต่เราพึงพอใจนะครับ ลงทุนแบบ martingale นะครับ เป็นพีระมิดลงมานะครับไม้1เราก็อาจจะน้อยๆหน่อยนะครับไม้2เราก็อาจจะเยอะหน่อยไม้3ไม้4ไม้5นะครับ ไม้3ไม้4ไม้5นะครับ ถ้าตรงนี้ 1,000 หุ้นนะครับตรงนี้อาจจะ 5,000 หุ้นตรงนี้อาจจะ 20,000 หุ้นอย่างนี้นะครับ ไม้4อาจจะจัดหนักนะครับ 50,000 หุ้นอย่างนี้นะครับ 50,000 หุ้นไม้5ก็อาจจะจัดสัก 200,000 หุ้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือรูปแบบของการลงทุนแบบมาร์ตินเกลที่น่าสนใจนะครับหมายความว่าถ้า17 บาทเราอาจจะซื้อไว้ดูนะครับซื้อไว้ดูระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครสนใจหรือทุนเยอะก็ไม่ว่ากันจะจัดหนักหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วแต่การบริหารจัดการเงินทุนนะครับแต่ถ้าอยู่ระหว่าง10 บาทถึง15 บาทเนี่ยโหแบบจะสวยมากนะครับหุ้นตัวเนี้ยถือว่ามีส่วนลดเยอะนะครับแต่ถ้าณปัจจุบันนะครับก็มองว่า นะครับยังปันผลน้อยไปสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ ตรงนี้ยังแพงอยู่นะครับยังแพง ตรงนี้ถือว่ายุติธรรมนะครับราคายุติธรรมเพราะว่ามูลค่าทางบัญชีกับราคาปัจจุบันยุติธรรมนะครับ PE ถ้าเฉลี่ย3ปีไม่เกิน15เท่า ตรงนี้ยังไงก็เกิน ถ้าพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับถ้าดูจากตรงนี้ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็คือ PE เกิน15เท่านะครับยิ่งถ้าเฉลี่ย5ปีนะครับยิ่งเกินหนักเข้าไปอีกนะครับ ก็คือ PE ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือหุ้นแพงนะครับแต่ถ้าเป็น growth stock เนี่ยไม่หวั่นเลย30เท่า20เท่าอย่างนี้นะครับแต่ตรงเนี้ยนะครับปีล่าสุดก็ไม่เกิน20เท่าก็ถือว่าเรานะครับอยู่ที่วิจารณญาณของเรานะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการพิจารณาหุ้นลงทุนนะครับเพื่อเป็นไอเดียนะครับในการประกอบการตัดสินใจซื้อขายหุ้นด้วยตนเองขอให้เพื่อนๆนะครับรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้น เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับคอร์สการลงทุนนะครับก็ลองพิจารณาใต้คลิปแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับสมาชิกที่ปรึกษาจะปรับขึ้นหลังจากสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับปี 2568 จากนะครับ ที่ปรึกษาพอร์ตนักทุนVIเชิงรุกเป้าหมายผลตอบแทน 30-50% ต่อปีเนี่ยรายเดือน 1,500 บาทนะครับจะปรับขึ้นเป็น 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับส่วนนะครับ ถ้าเป็นที่ปรึกษาพอร์ต นะครับ เกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็คือเดือนรายเดือนเนี่ย300 บาทนะครับรายปีก็ 3,000 บาทนะครับถ้าหลังจาก พฤษภา 2568 เป็นต้นไปนะครับก็จะปรับขึ้นเป็นเดือนละ500 บาทนะครับถึง 1,000 บาทอย่างนี้นะครับ600 บาท นะครับ500 600 บาทอย่างนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ